I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were.
วิดีโอ จังได๋ ปลานะ
Don't make us who we
ยอดเนาะ
มื้อนี้ก็มาเต็ม
โอ้
are.
ที่เลยมื้อนี้นะ
สมควรเนาะ
ผลงานผลงาน
สมควร
So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.
มื้อนี้
It's not until you fall that.
สบายดีท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนี้ทีมงานเรากำลังปิ้งปลาอยู่กำลังปิ้งปลาอยู่โอ้ไก่ที่สุกแล้วเราปิ้งปลาอยู่เนาะทีมงานเนาะเนาะเบิ่งปิ้งเนาะโอ้โถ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 อันนี้ปลานิลเลยเขาเอิ้นตัวนี้กำลังสิมาเนาะตัวที่สามทีมงานสายน้ำคานสายน้ำคลองเนาะท่านผู้ชมเสียดายอยากมืดหน่อยนึงกะยามัน
ทีมงานสายน้ำฮึบไปเลย
จังได๋มื้อนี้รู้สึกแนวใดดำปลาน่ะ
โอ้ยสุดยอดมื้อนี้นะ
ฮะ สุดยอดนะ
มานี่
เออโอเคจังได๋หัวหน้านักล่าเป็นจังได
นักล่า
ฮะ
โอ้จักเสียใจนิดนึงปล่อยสองโต
จังได๋ ปล่อยสองตัว
แต่ว่าภูมิใจแม่
นะ
ภูมิใจ
โอ้
ม่วน
ใจนะโอเคถือว่าทีมงานก็รู้สึกภาคภูมิใจว่าซั่นเด้อันนี้กำลังล้างปลาปลาน้อยเนาะเราจะได้ปิ้งทาเกลือด้วยดักนะสุกทาเกลือปิ้งน้อยด้วยดักอ่ะทาอยู่เนาะโอเคทาแล้วดีโอเค
เดี๋ยวบอก โอ้
โอ้อันนี้กำลังเฮ็ด
ท่านผู้ชมเนาะเบื้องนี้เนาะในการปิ้งปลาเนาะ
หีบ บ่สุกเทื่อติท่านผู้ชม
ธรรมชาติสุดๆเลย
เบิ่งโอ้โถๆๆๆน่าเสียบสุกแล้วว่าละ
แล้ว
เอาตัวนั้นเข้ามาอันนี้เอ้ยคักๆมักเผ็ดเฮาจะบ่มีจี้เลยติจะกลับเอาเนาะ
เอาเอา
อืมกลับเอาอืมจะกลับเอาเนาะทีมงานสายน้ำอูและสายน้ำคานเนาะนี่เราจะตั้งกล้องไว้เลยเนาะเพื่อให้
เกี่ยมเอา ชื่อทุ่ม
ได้จับภาพมุมใหญ่
ไผมักแนวใดก็เฮ็ดกินมักซอยเฮ็ดซอยป่าป่ามันเกินโควตาแล้ว
โอเคเนาะ
ตัวน้อยบ่มีผู้อยากเก็บ
โอเค
กินให้มันหมดเลย
ทีมงานเนาะ
เออเว้ยก็นั่นแม้แต่ป้าเว้ยตัวนี้
มัน <laughs>
อี ลูกป้าบ่ได้นี่ไปคาดป้าเนี่ยฮอน
ใส่งานอ่ะ โอเคเอาตัวนี้คือปะในนี้สนะปะหม้อให้แม่ มันได้กินได้ไวแม่
ปืนหยังก็อยู่แรงปืนลม ปืนล้ม แม่งเปื้องลูกนะ
ผู้มักไปยิงปืนกับพี่ได้เด้มักไป ได้หอกตลอดเด้พี่ไปก็ได้
เปื้องลูกปืนยัง
ให้เป็นยิงเป็นช่วยยิง
เนาะทีมงานเนาะโอ้โถตัวนี้นะน่าแซ่บขนาด
ยิงมาก โลต้นข้ามมันย่อง
โอ้โถโถโถ ทีมงานใส่น้ำคาน มาใกล้ๆเนาะเราจะปิ้งมอๆ เพราะฉะนั้นถ้าปิ้งไก่มันจะบ่แซ่บนะ มอเอาเสียว น่าแซ่บ กินเก็บเออเอออะไรวะ
สายน้ำอูล้วน
เออ นะคือว่า ไปกันเนาะ
เดี๋ยว
ๆอาหารอาหารตอนดึกอันนี้
อาหารรอบดึกก็สั่นทีมงานมันรออันนี้ต้องฝากหม้อๆ เออหมอพด หมอพด อันนี้สุกละทีมงาน
สุกแล้ว
สุกแล้วไว้ไว้พุ่นเลยบ่ต้องป้านี่ อืม หมอพดบ่แห้งว่าติ
กินข้าวแล้วเจ็บแท้อันนี้ล่วงซื่อๆบัดนี้
อืมอันนี้แบบ
เริ่มต้นเด้อเนี่ย
มาการเริ่มต้นซื่อๆบ่แม่นการซ้อม
นี่เป็นการทดลองเนาะทดสอบเบิ่งว่าจะมีหรือว่าบ่มีเนาะ บัดนี้มดบัดนี้ป่านนี้ถึง
อย่าอย่าให้ฝึกส่วนนี้จุดปลาไหลเด้อมันสิดับ
โอ้หมด จุด หมดแล้วรู้
มันคาใจยังคาใจอยู่ลุ่มมันนะบนดำบังไล่เนาะ
อืมขนาด
น้ำขึ้นแดดพอดีคัก
น้ำขึ้นเป็นนี่
นะเนาะ
อยู่ลุ่ม
อย่างได้เลยเว้ย
ใส่เหือขนาดบ่ใส่เหือนี่ลอยน้ำนะ ใส่เหือยังมันจะได้หลาย
มันจะรุ่นลอยแบบข้ามไปข้ามมาหมดเลย
ทีมงานเนาะ รู้สึกถ้าว่าย่านแตสัตว์ตกน้ำบ่เป็นหยังเนาะ
ตัวนากนำหมดอยู่นี่
ตกน้ำก็เป็นเรื่องมาใหม่ ขึ้นโคโรนา โอ้ยสินะน่าแซ่บแท้สิ ตอนนี้ เริ่มจะไหม้แล้วเนาะ ปิ้งอยู่ในหน้ากล้องเลยนะ จึงน่าแซ่บ
คือกันแม่นคือดีกักโอ้ยิงเนาะ เอาไปนิ่งก็ใส่กองซ่องอะไรวะนี่เป็นลม เขาอยู่ถึง
เบิ่งเนาะทีมงานแต่ว่ามันไหม้เขาก็เปลี่ยนเบื้องมาเนาะ โอ้โหน่าแซ่บแท้ ตั้งหน้ากล้องดู น่าแซ่บแท้เด้อันนี้บ่แม่นบ่ไหลเด้อ มาสุกฟากหนึ่งเลยเนาะ
เป็นฟากหนึ่งต่างหาก บ่หันน่ะ ใส่หมวกปกคือจะได้
เอาเอาออกหน่อยหนึ่งเนาะละตัวน้อย โอเค เดี๋ยวเข้ามาเนาะ เสียบอันละนี่เสียบนี่ โอเค เสียบอย่างนั้น โอเค perfect จับจุด กล้องเนาะเบิ่งตัวนี้ น่าเสียบแท้อุ้ย น่าเสียบแท้อุ้ย
ปาดเท่าได้ตัวนี้เพียง
สละ
ปาดนี่เอาเนาะ
เออไฟ เอาจังได๋กินแซ่บอยู่บ่ข้าวหั่นน่ะ
โอ้บ่อยากเว้า
เสี่ยว
ไม่เอาอะ
ข้าวบ่อยากเว้ามา
มีเมียเป็นบ่เมียกิน
ที่ปะ นะ นี่อันนี้ข้าวอันนี้อ๋อโทษมาปันกันปันกัน แซ่บอยู่ได้นี่ อันนี้แม่นข้าว
พันคนหน่อนัว
ข้าวจี่เนาะ เฮ็ดด้วยมือทีมงานเราเอง อ้ายปันกันกินเนาะบ่แม่นว่าอึดบ่มีปลากินได้ <laughs> แต่จริงเนี่ยป่าอยู่นี่มีบักหลายแล้วก็ปิ้งกินเมื่อกี้ในเรือบักหลายแต่ เขายังเหลือน้อยนึงก็เลยว่าพากันเฮ็ดอันนี้กินเบิ่งกินปลาก็เมื่อยกินแล้วพากันกินข้าวจี่นี้
I will run, I will climb, I will.
เอาขอถ่ายรูปทีมงาน สายสายป่านะได้มาบ่
โอ้ปลา ปลาเนี่ยห้อยอยู่นี่
อ่าเถอะ นะ
นี่สวัสดี อ่า
สันยักยักนะ
ปานปานปานพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ นี่
พอแล้ว
พี่นั่นต้องพี่โอประเด็นเยอะนะ
ถ่ายรูปเดี๋ยวโอ้ถ่ายรูปต่างหาก
โถ โถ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 ได้ปลาบางลายเนาะประมาณจักโลครับ
สิบโล
สิบโลเนาะโอเค โถโถโถเอาปลาใหญ่ปิ้นปลาใหญ่มาไหมปิ้นปลาใหญ่มาไหม โอ้โถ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 ปลานิลปลาหยังก็มีครบปลาลาดปลาหยังต่างๆเนาะ เออโถไปหลายเท่าไหร่ โอ้โถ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 นี่ทีมงานเฮาเนาะทีมงานเนาะ
เอ้ยติดกัน นับก็ตื้มติดกันตื้ม
เออติดกันคือว่าไล่เลย
งานเฮาเนาะ
เราปะไก่กันเนาะ
โถโถโถ โอเคจะมาเบิ่งเนาะทีมงานเพิ่นจับปลาขึ้นมาเนาะ
โอ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ย มันมันดิ้งจับยังได้ประตองนะ
โอ้ย
เอาเอาจับเสาเบืองแม่ปล่อยอันนั้น โอ้ตาย
มันสุดเลย
ฟาดลงกัน
โอ้โถโถโถทีมงานเฮาเนาะยกปลาขึ้นมา
เบิ่ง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 พี่พี่พี่
เราจะมาเบิ่งทีมงานเนาะ
นี่น้ำแห้งแล้วทำเมื่อกี้ท่วมนี่ก็
ที่ เราเบิ่งทีมงาน
แห้งแล้ว
แห้ง
ใส่น้ำคานใส่น้ำคาน
ทีมงานใส่น้ำคานเนาะ
แหงออกหมด
อยู่ทงยางก็พอทงยาง
เลยหมด
อยู่นอกก็พออยู่นอกเนาะ
มันขาดเท่
ปลาเนาะ มีปลา ดุกโอ้บ่แม่น
เบิ่งกูบอกมึงเห็นอันนี้เบิ่ง
มีปลากดแล้วก็ปลาปาก
นี่เห็นขี้เบิ่ง มึงจะหิ้วสำเดอสำนี้
อืม เออ
ที่มันขาดจากเทือน่ะ
กันนั้นโอ้สเต็กนิกเด้อ
ซอส
บอยเอาอันนี้ใส่สำนั้นมันก็เจ็บในมือมึงบ่ทัน
นี่ จิป้ามึงจับในนี่เอ้า
นี่
น้ำ
มามา
โอ้ตัวพูดทำอิดพูดอิดเนาะนี่นะอ่ะพูดที่สองวันนี้ฮะพูดที่สอง
นี่แล้วถ่ายรูปไป อ๋อ
โอเคพูดที่สอง
ตัวนี้ดิ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
จากกองล่าสุดเนาะทีมงานเราปลดปลามาใส่ถุงยางแด่โอ้ยถุงยางก็
Oh.
มีดมันตัด
บักหลาย แล้ว อยู่นี่ก็บักหลายเนาะ อาวุธที่แน่นอนเนี่ยอยู่นี่แหละอาวุธอาวุธใหญ่เนาะเป็นแหลมเป็นหยัง ต่างเนาะยิงปลา แล้วก็อยู่ทางนี้เด้ อืมหน้ากาก
นี่นี่
ทีมงานเขาเนาะกำลังจะเก็บเครื่องเก็บของ
จะได้พัดนะ
เดินทางกลับประมาณมงสามสิบห้ากิโลจากหลวงพระบางเนาะ มาหาปอกอูเนาะ
เอออันนี้ของเด็กน้อยอันนี้
อืมอ่ะนี่ทีมงานเขาเนาะมีดังไฟเขาต้องฟิงไฟให้ทรงแห้งหน่อยหนึ่งก็บกก็กูตายเลยกลับนี่
อันนี้นะ เอาเอาอันหน่อย พันเด็กน้อยนะ ผู้เด็กน้อยมันน้อยเขาพันกันหน่อย
จะเป็นปลาลาด ปลานิลปลาใน
เวลาเจอบ่ได้บ่รอดปานนั้นโอ้ปืนตัวนี้
ปลากลาง ปลาคม ทุกประเภทเนาะ แล้วมีอ่า ปลาเนี่ย เขาเอื้อนนะ ปลา
อย่าง
ปลาอย่างหัวลายๆคืออันปรากฏอ่ะนะ
ต้อง
ปรากฏลายว่าสิซะเอ้า ก็แล้วแต่จะเว้าเนาะ
ปลาครึ่งเนาะปลาครึ่ง
มีปลาเคิงเด้อเนาะ โอ้ปลาเคิง
ครึ่งปลากด
บักใหญ่
เหมือนได้ที่สำนีเนาะ
บ่ฮอด
สำนี
โอเคเนาะมื้อนี้ถือว่าเสร็จสิ้นไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นอาวุธจะเป็นกองบีบกองหยังเนาะ อันนี้แหละ เอ้ยเอาสบายดีท่านผู้ชมเนาะเราจะมากินเดี๋ยวนี้นะ โถโถโถจังได๋แซ่บบ่ จังได๋
ลำ
ปลา
แซ่บดีแซ่บดี
แซ่บเด้เอาเด้จังได๋ นะ
รอด
โอ้เสื้อแดงนี่แลกเกอแลกเกอ
แลกเกอร์
แลกเกอแลกเกอ โอเคเนาะโอ้ปลาออกเลยนะปลาบอนเนี่ยไอ้กำลังเริ่มกินเนาะทีมงานเนาะ
กูดพูด
ว่าซั่นเฮาจะบ่ได้กินนำติเฮาทายกองเนี่ย
เออเพื่อทีมงาน
อืม
เพื่อหน้าท้ายรูปมันเนาะ
มีผักกับเด้ผักกับไปใส่ละผักกับตัวน่ะอืม ผักอันนั้นเนาะผักเครื่องบินเฮือหยังนี่ล่ะประมาณนี้แหละ
มันจะพอหอมปลอมแกเอามากัน
เออของปลอมตัวน่ะ เอามาแม่ บอกว่าทาใส่หั่น
หอมปลอมผักงาน
อืม อืมครับอืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ หลังจากที่ได้ป่าแล้วพากันย่างขึ้นไปหารถเนาะทีมงาน สวัสดีท่านผู้ชมนะมาเบิ่งนำกันเส้นทางนี่อยากลำบากคาดเขินหน่อยหนึง โอ้ ขึ้นนี้แล้วบอกเอาเนาะลาเนาะ เนาะ อย่างขึ้น เส้นทางเนาะท่านผู้ชม นะ โอ้ ยังยากหน่อยหนึง เขาได้ย่างไปเนาะบ่มีเหือเนาะย่างเอารถแบบปลาเทิงเนาะรถจักร จักรยานยนต์ ย่างนำกัน ทีมงานหัวยางนำหลัง งานการทำสมเอ้ย น่าจะบ่ลงทาง คิดว่า บ่ลงทางแน่นอน โอ้ยบนนี้เลยเด้ ไม่น่ะ
มันแน่แน่
มันเถอะ
เออเป็น
โอเค โอเคเนาะ สองทาง จุดหมายปลายทาง โอ้ทีมงาน จะพวกก็อยู่ฮอตทางแล้ว จำพวกอย่างนี้ ย่างขึ้นนี่แหละ ย่างกันภูนะ โอ้โห ทีมงานเนาะ ทีมงานสายน้ำคานและน้ำอู บ่แม่นง่ายๆเนาะคนจะได้ป่า แปดเก้าโลสิบโล ยากพี่น้องเอ้ย นี่แหละย่างขึ้นภูขึ้นผานี่แหละ บ่แม่นสิง่ายๆเนาะ ก่อนจะมาได้คลิปมา ทีมงานเอาย่างไปก่อนและสามคน แถวนี้เอาไฟจุดแม่เห็นนี่ ยอบเลย
เฮ็ดให้ที่เนาะ
ส่วน โอ้ แม่นง่ายทีมงาน โอ้ย ก่อนจะมาฮอดถึงจุด ที่เอารถไว้เนาะ บ่แม่นง่าย มาเบิ่งนำกันเลยเนาะ ทีมงาน มันก็ติดเบิ่งนำกัน
โอ้ยลอยหมด
ปลาหนูบักไล่เนาะ ยังไงเมื่อยบ่
โอ้สุดยอด
โอ้โหโหเมื่อยทีมงานเอาว่ะ เมื่อยสุดยอด โอ้ยมาหอดหนทางแล้ว ใกล้สิหอดหนทางแล้ว ทางก็ทางดินเนาะ โถโถโถหอดหนทางแล้วบัด ทางดินแดงเนาะ ท่านผู้ชมทางดินแดง จังไดเมื่อยบ่ท่าน ท่านเมื่อยบ่ พักผ่อนก่อนนะ รู้สึกเป็นอะไร โอ้เมื่อย
เมื่อย
โอ้โถโถโถ เมื่อยค่อยเบิ่งเบิ่งหน้าคนเมื่อยนะ เมื่อยยกปูซิ จังไดเมื่อย
กดไล่ทั้งลุ่มเลยความเมื่อย
โอ้โห มันเนี่ยจะมาเบิ่งเนาะรถเอาไว้ใส่ ย่างขึ้นเอกยังบ่ทันแล้วจ้ะ ย่างขึ้นไปเอารถมา โอ้โห เนี่ยเบิ่งเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เอามาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้แหละกันอยู่ภูอยู่ป่า ป่าดง โอ้รถที่ว่าครบอยู่นี่เนาะ สามคันเนาะ Honda Wave
บ่เห็นเว้ย
ร้อยสิบกับ เวฟ เวฟเวฟร้อยสิบเนาะ กับอ่าเวฟไอร้อยสิบ
บ่เห็นรถบักล่ะ มันใหญ่บ่อนที่มัน
กับอ่า Honda Wave ร้อยเนาะ
ล่ามันใหญ่บ่อนเหรอ
ได้
ฮะ รถมันใหญ่บ่อนเหรอ
หมดนี่แล้วเนาะรถอยู่นี่ครบเนาะ